ฟิล์มเรือนไมล์ของยี่ห้อ Lexus NX สามร้อย เอช นะครับผม ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตอนแรกก็ทำความสะอาดก่อนนะครับผม รีดฝุ่นออกก่อนนะครับ ตัวนี้ใช้น้ำเปล่าผสมสบู่นะครับ จอร์นสันเด็กนะครับ โอเค พอทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ลอกฟิล์มเลยครับ ล้างไว้ที่ฟิล์มก่อนนะครับผม ครับ ฉีดน้ำเข้าเรือนไมล์นิดน้อย เล็กน้อยนะครับ รุ่นนี้จะยากหน่อยครับเพราะโค้งพอสมควร โค้งมาก ก็จัดตำแหน่งให้มันได้ระดับนะครับผม ให้มันกึ่งกลาง
ควรใส่นิดนึง ไฟมันแบบตาขึ้นลง
เดี๋ยวเรารีดยึดตรงกลางก่อนนะครับ หนึ่งครับผม รีดขึ้นก่อนนะครับ รีดขึ้นนะครับ อย่ารีดลง รีดขึ้นก่อน
พี่พล
เพราะจอรุ่นนี้ค่อนข้างโค้งมากเลย
ดัง
อ่าครับผม ชึบ
โทรขึ้นไปบอก
จากนั้นเอาผ้าหองยางรองยางรีดนะครับ แล้วก็รีด รีดขึ้นบนก่อนนะครับผม จากนั้นก็รีดลงล่างครับ รีดตรงกลางก่อนนะครับ แล้วก็รีดไปด้านข้างครับผม สองข้างเลยครับ หูจอค่อนข้างโค้งมากพอสมควรนะครับ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม ไล่ไปเรื่อยๆมันก็ลงของมันเอง นี่ครับผม ไล่ไปเรื่อยๆครับผม เริ่มลงแล้วครับ ถ้าผ้ามันเปียกแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นที่ใหม่นะครับ
เอาจอมันยังไม่ได้ติดอ่ะควร
ค่อยๆกดไล่ลงไปนะเรื่อยนะครับ นี่ฝั่งนี้ลงแล้วครับผม ผมดูฝั่งนี้ยังไม่ลง ไล่ไปเรื่อยๆ นี่ลงหมดแล้วครับ จอนี้ค่อนข้างโค้งพอสมควรครับเรือนไมล์ตัวนี้ครับ นี่ลงหมดแล้วครับผม เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ผ้าเช็ดพวกน้ำตรงนี้ออกให้หมดนะครับ เพราะตรงนี้เป็นจุดเสี่ยงพอสมควร พยายามไล่น้ำไล่อะไรออกให้หมด เรียบร้อยครับ